เบสบัคต้องทำให้ได้ ผมตั้งความหวังกับเขาไว้มาก ผมไม่รู้ว่าเขาพร้อมทำงานนี้หรือยัง แต่ตอนนี้เขาเป็นทางเดียวที่จะเข้าไปได้ หวังว่าผมจะไม่พาเขาไปตายนะ ผมต้องเข้าไปในตึกนั้นและอยู่ใกล้สัญญาณของเบสบัคให้ได้มากที่สุด ถ้าหากเกิดติดต่อกันไม่ได้ขึ้นมา เจ้าเด็กนั่นได้สติแตกแน่
ว่าไง
นายพร้อมไหม
พร้อม แล้วนายอยู่ไหนอ่ะ
ก็ใกล้พอแล้วกัน ไปได้แล้ว ถ้านายคิดจะตุกติกแล้วก็ นิ้วฉันก็จะไปกดปุ่มเล่นวิดีโอนั่นโอเคไหม พิกัดของเบสบัค
ทอด ถ้าฉันถูกจับล่ะ
มันเชื่อใจนาย นายก็มั่นใจเองนี่ บนชั้นของอิรักมีอะไรบ้าง
ฉันไม่รู้ว่าพวกมันมีหลายห้องอ่ะ มีอยู่ห้องนึงที่อิรักไม่ยอมให้ใครเข้าไปเลยอ่ะ
แต่วันนี้นายจะได้เข้าไปที่นั่น
ไม่เดี๋ยวฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ฟังนะ มันมีประตูนิรภัยอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร แค่ถือโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆตัวก็พอ นายต้องเข้าไปในห้องนั้น
ฉันไม่ใช่สายตำรวจเนาะ ฉันไม่พูดกับตำรวจหรอก
ก็ดี ฉันก็ไม่ใช่ตำรวจซะด้วยสิ
ฉันกลัวเหลือเกินอ่ะ
แค่ฟังที่ฉันพูดแล้วไปตามที่ฉันบอก ฉันจะคอยระวังให้
โอเค โอเค
ตรงไป
ได้ มันได้ไม่คุ้มเสียนะพวก โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย
ใจเย็น นายอายุเท่าไหร่
สิบเก้าฉันสิบเก้า
พระเจ้า นายยังเด็กอยู่เลยนี่หว่า
ย่าก็พูดตลอดว่าฉันตัวใหญ่เกินอายุอ่ะ เชี่ย
ทำไมนายถึงมาเข้าพวกไอ้พวกชั่วเนี่ย
ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เออ ฉันเคยคิดอะ นายมีครอบครัวไหมอะ
มีสิ
ลูกเหรอ
ไม่ใช่ นายล่ะ
ก็อาจจะใช่นะ ไม่เงยอย่าทำให้ฉันหัวเราะสิ
ใช่ เดี๋ยวจะซวยเอา คอมพิวเตอร์อยู่ในนั้น
แล้วทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะนี่ไม่ใช่โลกของนายด้วยซ้ำอ่ะ
มาซับซ้อนเนี่ย
เรามีเวลาเยอะนะ
อิรักเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่ทำร้ายครอบครัวฉัน ฉันต้องการคำตอบ
ก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นี่
คอมพิวเตอร์อยู่ในห้องนั้น
หนาวโคตรเลยว่ะ
ใช่ มันต้องให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เย็นไว้ พระเจ้า ฮาร์ดแวร์แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละ เข้าไปใกล้ๆ เฉย
อะไรเนอะ
อยู่ตรงนั้นไว้
ไม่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 
เดี๋ยวมันยังก็ไม่พอถอยกลับไปถอยกลับไป
เบดบักนี่มันหาอะไรวะ
ไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ
แล้วที่แกคิดล่ะเป็นไงเพราะนี่มันหักหลังกันชัดๆเลย แกเข้าไปในนั้นได้ยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนสิไม่นะ ฉันล็อกนายนายก็ล็อก
ใครจ้างแกควินงั้นนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนสิ
อย่ามาโกหกอย่ามาตอแหลต่อหน้าฉัน แกตอบแทนฉันได้อย่างนี้อ่ะ
เมลน่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแต่ก็รู้ว่าไม่ใช่ฉันน่ะมันมันมาขโมยฉันทำอ่ะ
อะไร อะไรวะเนี่ย
มันอยู่แค่เรามาก ไม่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 อย่าปล่อยฉันอย่าปล่อยฉันอย่าปล่อยฉัน
ลองไปหาไอ้เวรนั่นให้เจอ
โอ้ไม่นะเดดบัก เกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาทำทุกอย่างดีแล้ว แต่อิรักก็ยัง มันฆ่าลูกพี่ลูกน้องของตัวเองงั้นเหรอ นี่ฉันทำให้เขาถูกฆ่าตายงั้นเหรอ บอกฉันทีว่าเธอได้อะไรมาบ้าง
มันดาวน์โหลดได้มาแค่บางส่วน แต่ฉันก็ได้อะไรมาบ้างจริงๆ มันดูเหมือนพอไปเจอเครื่องนั้นจะมีแบล็กเมล์ ของทุกๆคนเลย ฟังชื่อโฟลเดอร์พวกนี้สิ เทปหัวหน้าตำรวจมีเซ็ก ซี อี โอ ของบรูมติดสินบน ช่องโหว่ของ ซี ที โอ เอส
อิรักมีอาวุธที่อันตรายที่สุดอยู่ในมือ ตำรวจไม่กล้ายุ่งด้วยแน่ๆ มันอาจจะได้คุยกับหัวหน้าตำรวจด้วยซ้ำ เธอเห็นไหมว่ามีอะไรอยู่ในโฟลเดอร์บ้าง
ยังไม่เห็น พยายามอยู่
มีโฟลเดอร์ชื่อโมลอดไหม
เมื่อหลอดเหรอ ใช่ มีอยู่
ดีแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปที่นั่น
เฮ้ย เออนี่ยังใช้ได้ไหมเนี่ย
เบดบักนายยังไม่ตายเหรอเนี่ย นายต้องออกมาจากที่นั่น
ฉันไม่อยู่แล้วล่ะ คืออ่ะเออบางทีฉันอาจจะช่วยนายหาคำตอบได้ เรื่องครอบครัวนายน่ะ วิดีโอบนหน้าจอที่เราเห็นตอนนั้นน่ะนะ อิรักเขาถามฉัน เขาถามฉันว่ารู้อะไรเกี่ยวกับโรส โรสวอชิงตันไหม
โรสวอชิงตันเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่นั่นแหละคือคนที่อยู่ในวิดีโอ อิรักบอกว่าเธอตายแล้ว
โอเคขอบใจ มันอาจจะช่วยฉันได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ นายกับฉัน เราจบกันแล้วสินะ
จบแล้วละ ทำได้ดีมากเบดบัก
แกก่อเรื่องไว้เยอะที่รถซี่ฟรีมอนต์ หวังว่าจะมีข่าวดีบ้างนะ
อิรักรู้เรื่องสกปรกสกปรกของใครหลายๆคนเลย มีอยู่เต็มเครื่องคอมพิวเตอร์ของมัน ทุกคนตั้งแต่นักการเมืองจนไปถึงผู้บริหารของ ซี ที โอ เอส เรื่องโมลอดก็อยู่ในนั้นด้วย
นั่นไง ฉันบอกแกแล้ว
มันเข้ารหัสไว้ ฉันเปิดมันไม่ได้ แต่วิดีโอที่เราเจอในงานเมอร์ลอดนั่นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นชื่อโรสวอชิงตัน
โรสวอชิงตันเหรอ ฉันรู้จักชื่อนั้น เธอเคยอยู่กับ ซี ที โอ เอส ไม่ใช่เหรอ เอเดน แกเจอของดีเขาให้แล้ว
ฉันตาม ไอ พี ให้แกแล้ว ทีนี้ก็เอาน้องสาวฉันขึ้นมา
แต่งานเราเพิ่งจะเริ่มเอง วิดีโอนั้นมีความสำคัญกับใครบางคน มาสำคัญพอที่จะทำร้ายฉัน และทำร้ายหลานแก
ระวังปากหน่อยเดเมียน
เมียวหน้าฉันรู้ว่าแกอยากจะสาวเรื่องนี้มันถึงต้นตอเหมือนกับฉัน
นั่นไม่ใช่ข้อตกลงของเรา
อ๋อต้องใช่สิ แกบอกว่ามันเข้ารหัสไว้ ฉะนั้นงานแกก็ยังไม่จบ
ไม่ แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ฉันจะทำอะไรก็ได้ตามใจฉัน
เฮ้ยนี่ฉันเองนะ
นิกกี้ เธอเป็นไงบ้าง
ฉันเหนื่อย พวกมันก็ดูแลฉันอยู่ละมั้ง มารับฉันทีเถอะได้โปรด
โอเค มีคนอยู่กับเธอด้วย ค่อยดีหน่อย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกอย่าง พี่กำลังจะไปรับเธอ
ฉันอยากเจอแจ็ค แกเป็นยังไงบ้าง
แก แกเป็นเด็กที่กล้าหาญ
รูปร่างหน้าตาเขาได้แม่ แต่ได้ใส่หัวดื้อนี้ได้ลุงไม่มีผิดเลย
ฮะก็คงงั้นแหละ จะปฏิเสธก็คงไม่ได้
หมดเวลาแล้ว แท้แท้
ผมน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าอินเดเมียนจะทำอย่างนี้ มันเล่นเหลี่ยมกับผม มันต้องการอะไรมากกว่านั้น เอาละ ค่อยๆจัดการไปทีละอย่าง ผมต้องได้แบล็กเมล์ที่เหลือของอิรักมา แล้วผมจะมีข้อต่อรอง และจากนั้นค่อยคิดบัญชีกับไอเดเมียน